ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนะฮะต้องบอกเป็นพระเอกหล่อมากใจเขาหล่อมากนะครับเขาสามารถที่จะช่วยเหลือหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของมนุษย์โลกด้วย แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดกับเรื่องราวของสัตว์โลกอย่างช้าง กับการทวิตผ่านทาง Twitter นั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าตัวได้ทวีตข้อความสนับสนุนเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมแคมเปญชอช้างช่วยช้าง เพื่อช่วยเหลือช้างไม่ให้ถูกฆ่าเพื่อเอางาไปใช้ กับโครงการนะคะองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกประเทศไทย หรือ World Wildlife Fund ค่ะ
นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่น่าชื่นชมนะครับหลายคนจดจำได้นะฮะกับพระเอกจากไททานิกนั่นเอง
ใช่แล้ว
จากหนุ่มหล่อเมืองนอกกลับมาสู่หนุ่มหล่อเมืองไทย
ค่ะ หนุ่มหล่อบ้านเราคนนี้เจ้าเสน่ห์มากๆนะคะกับคุณวีวีรภาพค่ะที่เห็นบอกว่าล่าสุดนี้เนี่ยน่าจะสลัดคราบเจ้าชู้นะคะแล้วก็หันมาทำงานเบื้องหลังค่ะ
ครับ มีคนแอบไปเห็นนะฮะว่าหนุ่มวีวีรภาพนะครับไปดินเนอร์สองต่อสองนะฮะกับสาวหมวยฮะและมีคนคาดการณ์ว่าสาวหมวยคนนี้แหละที่จะเป็นคนที่ถอดเขี้ยวเล็บความเจ้าชู้ออกมานั่นเอง
ซึ่งงานนี้นะคะเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่าปล่อยไปเรื่อยๆนะคะเรื่องสเปคเนี่ยคงไม่มีแล้วเพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นส่วนสาวมวยที่เห็นนั้นน่ะคบหากันจริงแต่อยู่ในช่วงศึกษาดูใจเอาเป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่จะบอกทันทีไปฟังเสียงจากวีกันค่ะ
เชื่อเล็บผมก็ไม่มีแล้วบางคนเล็บสั้นมากครับตัดเล็บทุกสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถามว่า อย่างที่บอกก็คือปล่อยไปเรื่อยๆฮะ แต่ว่าเรื่องสปงสเปคนี่แทบจะไม่มีแล้วฮะก็อายุเราก็เยอะขึ้นแล้วฮะ ไม่ก็ตอนนี้คือเป็นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับสเปคแบบแต่ก่อนตั้งไว้ผมยาวตัวสูงขนาดนั้นหน้าเป็นยังไงอะไรเดี๋ยวนี้ก็ เออ ก็ไม่ก็ไม่ลดสเปคครับก็คือว่า เราไม่ได้มีความเป็นแบบ ถวิลหาหวยหาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ หมายถึงว่าแบบ เอ่อถ้าเจอคลิกคุยกันก็ใช่แล้วก็ศึกษากันไปแต่ว่า หมดวัยที่มันต้องแบบหลบหลบซ่อนๆแล้วอ่ะอายุก็ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมไปดูหมอดูมานะฮะบอกว่าถ้าเกิดผมคบกันแบบเปิดเผยเนี่ยผมจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ แล้วพวกพี่ๆเนี่ยแล้วพวกพี่ๆเนี่ย พวกพี่ๆอยากให้ผมสำเร็จความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอออยากให้ผมสำเร็จในความรักไหมถ้าพวกพี่อยากให้ผมสำเร็จในความรักเนี่ยก็ต้องรอให้มันสักระยะหนึ่ง
ก็บอกว่ามีความเป็นคาสโนวาซ่อนอยู่นะฮะหลายคนก็เลยจับตามองนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อที่เรื่องราวของเทศกาลระดับประเทศนะฮะอย่างสีสันตะวันออกครั้งที่แปดนะครับต้องบอกว่างานนี้น่าสนใจมากนะฮะโดยเฉพาะเรื่องราวของวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตการท่องเที่ยวของเมืองไทยเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและประเทศนั่นเองครับและที่สำคัญขาดไม่ได้สี่จังหวัดที่เป็นดาวแดงเลยนะฮะก็คือทั้งชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะจะจัดขึ้นค่ะในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ถนนเลียบหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ และที่สำคัญนะคะห้ามพลาดกับพาเหรดแฟนซีในช่วงพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของจ๋านะคะที่เชิญชวนให้แฟนเนี่ยให้แฟนๆนะคะมาร่วมงานในครั้งนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ก็สำหรับงานเทศกาลสีสันตะวันออกนะคะ นี่ก็จัดเป็นครั้งที่ แปด แล้ว แล้วก็จ๋าก็มีโอกาสได้ไปเอ่อเคยไปทำงานด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยสำหรับครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ไปเที่ยวนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาถึง หนึ่ง มีนานะคะ ที่เอ่อถนนเลียบหาดพัทยาไปง่ายนะจากกรุงเทพไปก็ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงไม่เกินนะคะ ก็ในงานมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารการกินมีการแสดงการละเล่น แล้วก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆ เพราะว่าเราพอเราไปเที่ยวแล้วเราแบบสัมผัสถึงความสวยงามของประเทศเราอ่ะเราก็กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าเออเมืองไทยเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นหับของ เอ อี ซี ต่อไปด้วย
ใครว่างแล้วก็แวะไปได้ละกันนะครับ
ค่ะ
พูดถึงการเที่ยว
อืม
รายการนี้เหมาะเลยนะครับ เป็นรายการที่หลายคนติดตามครับ
ค่ะ
นั่นคือแดนไกลใกล้ตัวนะครับ พาคุณไปเที่ยวหลายที่โดยเฉพาะพิธีกรสาวที่จะคุยกับเราครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงหน้านะคะเราจะได้พบกับคุณแอมสโรชาพรอุดมศักดิ์จะมาพาพวกเรานะคะทำความรู้จักกับรายการนี้ให้มากยิ่งขึ้นกันค่ะ
สักครู่เดียวครับ